สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเจ๊นะคะ เจ๊ฟอร์ดพระประแดงนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวนะคะ คันนี้เป็นตัว standard ช่วงยาวนั่นเองนะคะ เป็นรุ่นหัวเดี่ยวที่เรียกกันนะคะ รุ่นนี้นะคะจะราคาค่าตัวของเขาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดพัน บาทนั่นเองนะคะ คันนี้บอกเลยว่าแต่งเต็มมากๆเลยนะคะ มาดูในส่วนของด้านหน้ากันเลยเนาะ เดี๋ยวจะพามาชมในส่วนของด้านหน้ากันเลยนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นเรื่องของ ตัวกระจังหน้าที่เราเปลี่ยนให้นะคะ ตัวนี้ให้ความดุดันกับตัวรถเลยเหมาะกับสีรถสีดำมากๆเลยนะคะ คันนี้เป็นตัวอักษร เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ ที่มีขนาดใหญ่ที่เป็นทรงเดียวกับ Raptor นั่นเองมาพร้อมกับไฟจิ๋วสามจุดนะคะ แล้วก็ยังเปลี่ยนในเรื่องของตัวไฟหน้าด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นไฟหน้า โปรเจคเตอร์นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวลูกแก้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นั่นเองนะคะ จะมีสีให้ลูกค้าเลือกนะ สีภายในลูกแก้วจะมีสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ เป็นไฟส่องกลางวัน แล้วก็เป็นไฟเลี้ยวด้วยนะคะ ในส่วนของตัวกันชนหน้าเราก็เปลี่ยนทั้งชิ้นเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟกันชนหน้าของนี่จะเป็นกันชนหน้าของตัว ที ดับเบิลยู ไอ นะคะ ตัวนี้แล้วก็มาพร้อมกับตัวไฟ แอล อี ดี นะคะ ที่เป็นไฟสปอตไลท์นะคะ แล้วก็เป็นไฟตัดหมอกแล้วยังเป็นไฟเลี้ยวด้วยนะคะ มาส่วนด้านล่างเลยเราก็ยังมีกันแข้งให้ด้วยนะคะ ตัวนี้พร้อมกับตัวห่วงลักจูงนะคะ ตัวกันแข้งนี่คือการกระแทกนะคะ เวลาลุยๆนะคะ ตัวนี้เหมาะกับงานลุยมากๆเลยนะ แล้วก็ในเรื่องของตัวสกู๊ปหน้านะคะ เพิ่มความดุดันเข้ามากับตัวรถก็คือตัวสกู๊ปหน้านั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวสกู๊ปหน้าทรงศูนย์ธรรมดานะคะ ตัวนี้นะแล้วถ้าเกิดว่าลูกค้าชอบทรงนี้หรืออยากจะได้เป็นทรงสกู๊ปรูปทรงฟิกก็ได้นะคะ สามารถแจ้งเจ๊เอ๋มาได้เลยนะคะ ในส่วนตัวของตัวกันชนตัวคิ้วล้อนะคะ ด้านข้างนะคะ เราก็เปลี่ยนให้ด้วยนะ ตัวคิ้วล้อของเราก็จะมีอยู่ที่ขนาด หก นิ้วนะคะ นั่นเองนะคะ ตีหมุดด้วยนะ แล้วก็คันนี้นะ เพิ่มความดุดันในเรื่องของตัวล้อยางนะ เราได้ได้เพิ่มในเรื่องของการยกแล้วก็เปลี่ยนของตัวกันโคลงให้นะคะ แล้วก็ล้อยางจะเป็นแม็กขอบยี่สิบนะคะ ตัวนี้จะเป็นออฟสี่สิบสี่นั่นเองนะคะ เป็นยางของ Lenso อาร์ ที นะคะ สามสิบสาม คูณ หนึ่งจุดสองห้า นะคะ ตัวนี้นะ เป็นล้อแม็กของแวมไพร์นั่นเองนะคะ แล้วก็เปลี่ยนในเรื่องของตัวเสริมในเรื่องของตัวบันไดข้างนะคะ ตัวนี้เป็นบันไดข้างเหล็กนั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นของยี่ห้อของ แอล เอ็ม นั่นเองนะคะ ลูกค้า ถ้าเกิดว่าลูกค้าชอบแต่งแนวดูๆแบบนี้ก็สามารถแจ้งเจ๊เอ๋มาได้เลยนะคะ มาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างเลยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นในเรื่องของตัวกันชนท้ายที่เราเปลี่ยนให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้เป็นกันชนท้ายของตัว Outlander นะคะตัวนี้เป็นกันชนท้ายเหล็กนะคะมาพร้อมกับตัวห่วงโอเมก้านั่นเองตัวนี้สามารถลากจูงได้จริงนะคะตัวนี้รับน้ำหนักได้ดีทีเดียวเลยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าลูกค้านะคะที่กำลังมองหานะคะรถบรรทุกนะคะขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะวิ่งภายในสวนยางนะคะหรือสวนทุเรียนนะคะคันนี้นะคะจะไปส่งเจ้าของนะคะที่สวนทุเรียนที่จังหวัดระยองนั่นเองนะคะลูกค้าก็ขอจัดเต็มแบบนี้เลยลุยๆแบบนี้นะคะถ้าเกิดว่าถ้าลูกค้าชอบนะคะแบบนี้นะถ้าเป็นตัวหัวเดี่ยวนะคะก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามเรื่องโปรโมชั่นกับจ๊ะเอ๋ได้เลยนะคะโปรโมชั่นตอนนี้เรากำลังจัดโปรดีมากเลยนะคะลูกค้าก็ถ้าเกิดอยากทราบก็โทรเข้ามาที่เบอร์ศูนย์ หก สามนะคะ สาม หก แปด หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่งนั่นเองนะคะโทรเข้ามาหาจ๊ะเอ๋ได้เลยนะคะจ๊ะเอ๋ส่งฟรีทั่วไทยนะคะส่งทุกจังหวัดเลยนะคะแล้วก็มีไฟแนนซ์นะคะคอย วิ่งเส้นวิ่งเก็บเอกสารทุกจังหวัดเลยนะคะลูกค้าไม่ต้องกังวลใจถ้าเกิดว่าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะเราก็มีเจ้าหน้าที่คอยบริการให้ฟรีถึงบ้านเลยนะคะวันนี้นะคะก่อนจบคลิปนะคะก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจ๊ะเอ๋ด้วยนะคะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันหน้าคลิปใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย ฟอร์ดพระประแดง โชว์รูมรถยนต์ฟอร์ด ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร ศูนย์ สอง สี่ สอง แปด ห้า แปด แปด แปด